2817พี่จ๋านำอยู่ที่350ค่ะนำอยู่ที่350ลุยพี่รายการนี้ 2K นะจ๊ะ 2K นะจ๊ะ 2K นะจ๊ะ400ขึ้นมาพี่รายการนี้ 2K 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 380พี่นนท์ไม่ทันพี่จ๋าพี่นนท์ใส่พะเท้าใหม่เร็ว450พี่ชายารายการนี้พี่ขออนุญาตนับ5นะคะนับ4นับ3นับ2นับ1พี่ชายจ๋าไม่มีใครให้มากกว่านี้พี่ไม่มีใครให้มากกว่านี้พี่นะใส่พาราได้เลยนะคะพี่จ๋าพารานี้ยังเบาอยู่นะคะ ใครได้ไปพอดีโดยพี่เอารายการนี้นับ5 4 3 2 1ปิดหมดไม่สนใครจ้าไปพี่จบหมดไม่สนใคร จบหมดไม่สนใครครับผม รับไปพี่ยินดีด้วยนะคะสวัสดีผู้ติดตามใหม่ด้วยจ้าเรียบร้อยค่ะพี่รายการนี้460พี่นนท์ค่ะพี่นนท์เธอไม่ใช่พี่ชายาได้พี่ชายา520 capture ค่ะ พี่ชายา520 capture จ้าพี่ชายา520 capture โอเคอะ